วันนี้นะคะครูพัฒน์ได้ไปซื้อ ดินสอมาใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า เพราะว่าคราวที่แล้วไปซื้อมายี่ห้อหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้จักถ้าบอกแต่พูดไม่ได้ มันไม่ดีค่ะมันนิ่มมากเกินไปนะคะดินสอเขียนคิ้วที่ดีต้องไม่นิ่มเกินไป ไม่แข็งเกินไปนะคะความ นิ่มความกระด้างต้องอยู่ในระดับที่พอดีนะคะเขียนแล้วมันจะได้เขียนได้ง่ายนะคะทีเนี้ย อุปกรณ์นะคะที่ครูพัฒน์เคยบอกอยู่ทุกครั้งก็คือ เขียนคิ้วให้เป๊ะให้สวยให้กริบกว่าที่เคยให้สวยแบบ เฉิดฉายแล้วก็ติดทนตลอดทั้งวันอันนี้สำคัญมากเพราะอากาศบ้านเรามันร้อนเนาะ ติดทนสวยกริบต้องวิธีนี้เท่านั้น คืออย่างที่เคยบอกนะคะว่าถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้เป็นช่างสักคิ้วเนี่ยไม่หรือแม้แต่ช่างสักคิ้วเองอะถ้าจะมานั่งเขียน คิ้วให้มันเป็นเส้นๆสวยๆนะคะมันยากมากบางคนทำไม่ได้เลยหลายคนทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะดังนั้นยังไงซาวิธีการเขียนคิ้ว แบบที่ครูพัฒน์กำลังจะสอนให้ทุกคนชอบและทุกคนเขียนแบบนี้นะคะ ขนาดครูพัฒน์มันเป็นช่างเองอะ10 กว่าปีเนี่ยก็ยังเขียนคิ้วให้ตัวเองเป็นเส้นๆเนี่ยลำบากเขียนได้แต่ลำบากมากยากมากนะคะดังนั้น อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะง่ายแล้วก็ ทุกคนทำได้แน่นอนนะคะหนึ่ง นะคะก็คืออายไลเนอร์สีน้ำตาลยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้ สองก็คือดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาล นะคะสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มหัวคิ้วใช้สีน้ำตาลอ่อน ถ้าเป็นฝรั่ง ให้ใช้สีน้ำตาลอ่อนตรงช่วงตัวคิ้ว หัวคิ้วใช้สีบรอนซ์นะคะ แต่วันนี้นะคะครูพัฒน์จะใช้ ดินสอเขียนคิ้วสี อันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะจะลองดูซิว่าเนื้อดินสอของเขามันดีหรือเปล่าเพราะครูกำลังเลือกใช้อยู่ต่างประเทศอยู่ออสเตรเลียมันหาดินสอเขียนคิ้วที่ครูซื้อใช้อยู่ประจำ มันไม่ได้ไงก็พยายามที่จะหาที่มันมีอยู่ในประเทศเนาะ อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะก็คือ เขียนอายไลเนอร์ใต้ท้องคิ้วทั้งสองข้างก่อนนะคะ ลากเบาๆ ลากเบาๆแบบนี้นะคะให้มันได้ใต้ท้องคิ้วแบบนี้นะคะ จากนั้นอีกข้างหนึ่ง แบบนี้นะคะแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ดูด้วยนะคะว่ามันเท่ากันไหมเหมือนกันไหมนะคะสองข้าง เพราะว่าของครูพัฒน์เนี่ยสักคิ้วให้ตัวเองนะคะ มันเลยเขียนง่ายเพราะว่ามันมีรูปร่าง ของโครงคิ้วอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เคยสักคิ้วเนี่ยมันก็อาจจะเล็งค่อนข้างยากนิดนึง ดังนั้นข้อดีของการสักคิ้วนะคะก็คือทำให้เรานะเขียนคิ้ว ได้ง่ายมากขึ้นประหยัดเวลามากขึ้นเพราะว่าคนที่แต่งหน้ายังไงก็ต้องเขียนคิ้วเพิ่มเข้าไปอยู่ดีนะคะไม่ใช่หมายความว่าสักคิ้วแล้วจะไม่ต้องเขียนถ้าใครแต่งหน้าแต่ถ้าใครไม่แต่งหน้า สักคิ้วแล้วไม่ต้องเขียนคิ้วเพราะว่ามันไม่มีเมคอัพ รองพื้นมาปิดผิวหรือขนคิ้วของเรานะคะดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปเขียน อีกนะคะอ่ะทีนี้ก็ครูจะใช้สีน้ำตาลเข้มตรงช่วง ตัวคิ้วไปถึงหางคิ้วนะคะ แบบนี้นะคะช่วงหางเนาะ แบบนี้เนาะ อ้าวข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ได้มาหัวคิ้วนิดนึงก็ได้นะคะ เบาๆ ได้หางคมๆแล้วเห็นไหม ข้างนี้แต่งให้สวยเหมือนกัน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ใช้สีบรอนซ์หรือสีน้ำตาลอ่อนจริงๆคุณจะใช้สีน้ำตาลอ่อนแต่ว่าวันนี้จะลองนะคะดินสอ อันนี้นะคะมันเป็นแบบเล็กๆดินสอคุณแนะนำว่าให้ใช้ ไส้ที่มันเล็กๆมันจะเขียนง่าย ถ้าเราไม่ใช้อายไลเนอร์ แบบนี้นะคะ ซึ่งปากกามันจะเป็นแบบนี้อายไลเนอร์นะคะ มันจะได้เส้นที่เล็กกริบแต่ถ้าไม่มีอายไลเนอร์ให้ใช้ดินสอเลือกซื้อดินสอที่มันเป็นไส้เล็กๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็นสีบรอนซ์เอามาลองดูซิว่าเนื้อมันจะ ได้ไหม ได้เนื้อได้เนื้อได้ค่ะ เนื้อได้โอเคเลย อ้าวไม่ต้องเดือดร้อนให้ใครซื้อ ดินสอให้ครูพันธุ์และส่งมาที่ออสเตรเลียแล้วนะคะทีนี้ ใช้ได้ค่ะ อ้าวไม่มันก็คุ้มค่าละ เพราะค่อนข้างแพงด้วยนะ นะคะแล้วก็ไหลลงมาแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่ง เขาเขียนแบบนี้ค่ะมาแบบ นานแล้วนะคะ หลายปีแล้วก็จะ เขียนอย่างนี้อยู่ ไล่ไปให้มันกลืนกับ สีน้ำตาลเข้มข้างในตัวคิ้วนิดหนึ่งด้วยนะคะ มันจะได้ดูกลืนกันนะคะ ที่เหลือก็ไล่ลงมาตรงนี้ นะคะก็จะได้คิ้วที่สวย นะคะ กริบเป๊ะติดทนตลอดทั้งวันแล้วนะคะ ครูพัดคิ้วจะใหญ่นิดนึงนะคะเพราะว่า เนื่องจากว่า ค่อยเคยผ่าตัดนะก็เลยคิ้วจะใหญ่ขึ้นแต่ว่าใครที่ ชอบคิ้วเล็กๆก็วาดทรงเล็กๆให้กับตัวเองได้เลยนะคะอันนี้เป็นวิธีการเขียนคิ้วหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะที่มีปัญหาเรื่องเขียนคิ้วแล้วใช้เวลานานเขียนคิ้วทีไรไม่เท่ากันทุกทีเลยทุกวันเลยนะคะยากมากแล้วก็ระหว่างวันก็ มันเลือนหายไปนะคะก็อันนี้เป็นวิธีการเขียนคิ้วที่สวยเป๊ะติดทนนานตลอดทั้งวันค่ะ